คนตายใจดี แม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน
กระเป๋าผ้าปาเต๊ะที่กลุ่มสตรีผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบผลิตขึ้นมาจำหน่ายที่บ้านส้มอบตควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี มีฝรั่งแคนาดาและคนเกาหลีสั่งซื้อไปเป็นจำนวนมาก
ต่างชาติเห็นแต่คนไทยยังไม่เห็นนะครับ อันนี้เป็นของดี นะครับ แล้วก็ทำให้พี่น้องที่นี่นะครับได้มีรายได้มีงานทำเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการช่วยทำบุญให้กับพี่น้องร่วมชาติของเรานะครับ อย่าให้ฝรั่งเห็นค่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ความในใจ
คิดเสมอว่าพวกเราเนี่ยต้องยืนด้วยตนตนเองค่ะ อย่างในหลวงท่านบอกไว้ว่า เราต้องพึ่งเรา แล้วทำให้เราเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วคนอื่นเขาจะเห็นค่าของเราเอง แต่ตอนนี้ความสำเร็จนั้นมาถึงแล้วนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ให้การสนับสนุน โดยเฉพาะนะคะ กลุ่มหน่วยงานทหารนะคะที่มาจากชกยี่สิบสี่
พ่อของเธอตายในเหตุการณ์ถล่มมัสยิดกรือเซะ
ทำให้ตอนนั้นน่ะ ลำบากมากทุกข์มาก แล้วก็มีแต่คราบน้ำตา แต่คนคนนี้มาเช็ดน้ำตาตอนตอนนี้หายดีแล้ว นั่นคือคนปราณีโคมานะสินนะคะ ปลูกฝังให้คอริยะเนี่ย ตามรอยของในหลวง
ก็ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมหมดนะครับ พี่ป๋องและใครจะใครแต่พี่เป้าไม่มาพี่เป้าอะนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวพี่เป้างานนี้ พี่เป้าสายันสัญญา <laughs>
โอเคไหม
คนปัตตานีต่อสู้ชีวีทุกวันโดยยึดหลักพอเพียงนั้นที่สำคัญเขารักสามัคคี รักความสงบ เรียบง่ายดำเนินชีวีสู้วิกฤตเศรษฐกิจเต็มที่เทิดองค์ภูเบไว้ในหัวใจ ดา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  ดาดาดา ดาดา